สวัสดี ตอนใกล้เที่ยงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาดู ผึ้งหลวงนะครับผม รังใหญ่มากเลยเพื่อนๆแต่ว่าอยู่สูงนิดนึงนะครับ อยู่ ต้นสะเดานะครับเพื่อนๆนู่นนะครับผมเห็นไหมฮะอยู่ตรงกลางจอนั่นแหละครับผม รังใหญ่มากนะครับผม ความยาวนี่ หนึ่งเมตรบวกแน่นอนนะครับผมผมเข้าไปดู ข้างในแล้วนะครับผมเป็นต้นสะเดาต้นใหญ่นะครับผม ต้นใหญ่แล้วก็สูงนะครับผม มันขึ้นยากนะมันต้อง ต้องตอกทอยหรือว่าเอาบันไดมาเทียบนู่นแหละครับผมถึงจะขึ้นได้เนาะผมเอาบันได ผมกลับไปบ้านนะครับผมไปเอาบันไดมาบันไดก็ อยู่แค่ระยะครึ่งต้นนะครับ แค่ระยะครึ่งต้น เรายืนขึ้นก็อยู่แค่ประมาณนั้นนะยังขึ้นตรงนู้นไม่ได้อีกนะครับผมบันไดสั้นไปนะ ไม่รู้ว่าจะเอาหรือว่าจะ ปล่อยทิ้งไว้ ให้บรรดาอาจารย์ทั้งหลาย มา จัดการในส่วนนี้นะครับผม รังใหญ่มากนะครับเพื่อนๆแต่มันอยู่สูงนะครับผมผมเองก็ พูดง่ายๆไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกัน <laughs> เอ่อท่านไหนนะครับผมที่มีความสามารถนะฮะ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมรังใหญ่นะฮะ ก็ถ้าหากเราขึ้นไปที่ ระดับโคนต้นได้แล้วนะครับผมข้างบนนู้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพื่อนๆ รังใหญ่นะฮะ น่าจะดูแล้วนี่ เต็มแล้วนะครับผมเนาะเต็มผึ้งแล้วนะครับผม ไม่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะล้างหรือเปล่าน้ำนี่ก็อาจจะมีแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เนาะเพราะว่า บรรดาอาจารย์หรือว่าเซียนๆเนี่ย น่าจะเข้าใจดีนะครับผมตีผึ้งช่วงฤดูกาลนี้เนี่ย ยังยังติดหนาวอยู่เนี่ยนะครับผม บวกกับเกสร ของผลไม้นานาชนิดยัง ยังออกมาไม่มากนะครับผมลำไยก็ยังไม่ออกดอกยางก็ยังไม่ออกดอกนะครับผม ดังนั้นก็ อาจจะทำใจเรื่องน้ำหวานนิดนึงนะครับผม แต่ ขวดสองขวดเนี่ยมีติดอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเตรียมตะกร้ามาอย่างดีนะครับเพื่อนๆเนี่ย เตรียมตะกร้าเตรียมเชือกถุงมือนะครับผมเตรียมครบมาแล้วนะครับผมเนี่ยครบ แต่ว่า เรา ไม่ไม่มีความสามารถในจุดนั้นพอนะครับผมก็คงต้องปล่อยทิ้งไปนะฮะ อืม อย่าไปเสียดายนะครับผมสำหรับผมเองนี่ถามว่าเสียดาย